วันนี้นะคะจะมาเล่าเมาส์มอยเกี่ยวกับศัพท์กระเทยภาษาอังกฤษให้ฟัง box แปลว่าหำนั่นเองไม่ได้แปลว่ากล่องแต่อย่างใด ต่อมานะคะคำว่า kiki แปลว่าเมามอยนอกจาก kiki ก็จะมี kiki นะคะ ก็คือแปลว่าการ เยการเยเยการหุย ชีสองคนนี้คล้ายๆกันหรอ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ไอตา <laughs> ชอบการที่เรียกตัวเองว่าพี่เพราะรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนแบบไอตาทำ YouTube มานานแล้วนะแล้วมันเริ่มแก่แล้วคนที่ดูอ่ะเขาจะแบบอายุน้อยกว่าเราแล้วเขาชอบคอมเมนต์เรียกไอตาว่าพี่ไอตาก็แทนตัวเองว่าพี่ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะเข้าเรื่องวันนี้นะคะจะมาเล่าเมาส์มอยเกี่ยวกับศัพท์กระเทยภาษาอังกฤษให้ฟังคือไอตาเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ big fan ของรายการ Drag Race เลยซึ่งศัพท์กระเทยตาได้จากรายการนี้เยอะมากเพราะว่าแสลงเยอะมากคือด้วยความเป็นกระเทยเนาะก็จะมีการแบบพลิกแพลงคิดคำหรือว่าแม้กระทั่งศัพท์อื่นที่ไม่ได้มาจากรายการนี้มาจากชีวิตจริงที่ไอตาไปดูนู่นดูนี่ได้มาก็เลยรวบรวมมาเป็นคำที่ไอตารู้สึกว่าเราเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็เผื่อเวลาเราเจอเผื่อเวลาเราดูรายการอะไรแล้วเราเห็นเขาพูดเราจะได้ไม่งงนะคะเพราะว่าส่วนมากมันก็จะเป็นคำที่มันมีอยู่แล้วแต่มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งเป็นแสลงนั่นเองเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะก็คือ fish อันนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงปลานะคะแต่หมายถึงแบบเนียนนีอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกระเทยเวลาแต่งหญิงถ้าแบบว่าโอ้ she look fish อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้บอกว่าแบบยายนั่นมันเหมือนปลาเลยว่ะแต่ว่าหมายถึงยายนั่นเนี่ยมันแบบมันเนียนนีมันเหมือนผู้หญิงเลยมันเหมือนชะนีเลยคือมันไม่โป๊เวลามันแต่งหญิงแล้วมันเหมือนผู้หญิงมันไม่ได้แต่งหญิงแล้วเป็นฤาษีเข้าใจปะเออ fish นะคะคำที่สองนะคะ step your pussy up เหมือนว่า step up เหมือนแบบต้องแบบสู้หน่อยและเหมือนเวลาเราเรียนเทอมนี้ได้เกรดไม่ดีเลยเราอาจจะพูดว่า I have to step up แต่ว่าอันนี้ก็ใส่คำว่าจิ๋มเข้าไป step my pussy up อะไรเงี้ยฉันต้องแบบสู้ให้กีไฟลุกหน่อยแล้วฉันต้องแบบเอาหน่อยแล้วแม่อะไรอย่างนี้นะคะต่อมานะคะคำว่า kiki แปลว่าเมามอย คำนี้เนี่ยมีที่มามาจากเพลง Let's have a kiki นะคะ
Let's have a kiki.
I want to have a kiki.
Lock the doors.
Okay.
Let's have a kiki.
นั่นแหละมันก็จะแปลว่าเมามอยแบบแม่เมากัน Let's have a kiki มามอยกันหน่อยแม่นอกจาก kiki ก็จะมี kiki นะคะก็คือแปลว่าการ เยการเยเยการแต่ว่าใช้สำหรับ drag queen สองคนเยเยการเขาจะเรียกว่าคายคายแบบหุย ชีสองคนนี้ใครๆกันหรออะไรอย่างเงี้ย Friend of Dorothy หรือว่า FOD เนี่ยแปลว่าเก้งคำนี้เนี่ยมีที่มาค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยช่วงนั้นในสมัยนั้น การเป็นเกย์ยังผิดกฎหมายอยู่นะคะในสหรัฐ แล้วเวลาเราจะถามว่าโอ้ย you เป็นเก้งหรอ เขาจะถามว่า Are you a friend of Dorothy? Is he a friend of Dorothy? Yes, he is อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกอ๋อ he เป็นเก้งจ้า เป็นคุณแม่จ้าเป็นชาวเราจ้า ซึ่งคำว่า Dorothy เนี่ยเป็นชื่อตัวละครที่จูดี้การแลนด์ได้เล่นไว้ จูดี้การแลนด์เนี่ยชีเป็นเหมือนตัวแม่ของกระเทยในยุคนั้น คือชีเป็นดาราหนังที่ดังมากในยุคสมัยก่อน แล้วก็ตัวละครโดโรธีที่ชีเล่นเนี่ยก็คือเป็นเด็กผู้หญิง ซึ่งโดโรธีเนี่ยมีเพื่อนที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เป็นสัตว์ประหลาดเอ่ยเพื่อนที่เป็นนู่นเป็นนี่เอ่ยโดโรธีเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวละครที่มีความยอมรับในความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นอะไรก็เป็นเพื่อนกับโดโรธีได้นะคะ แล้วก็ในหนังสือออสเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบโตๆหน่อยอาจจะรู้จักหนังเรื่อง The Wizard of Oz อันนั้นก็จะเป็นหนังหนึ่งภาคในหนังสือออสเหมือนแบบสมัยนี้มันมี Lord of the Ring ที่มันจะมีหลายๆภาคหลายๆเล่มใช่ไหมออสเนี่ยก็คือดังมากสมัยนั้น แล้วเขาก็มาทำเป็นหนังถูกไหมในหนังสือออสเนี่ยมันมักจะมีพล็อตเรื่องที่แบบเป็นมิตรกับกลุ่ม LGBT ตัวชีโดโรธีซึ่งเป็นตัวละครหลัก แล้วก็เล่นโดยจูดี้การแลนด์ชีก็เลยเหมือนเป็นแบบตัวแม่ของเราเก้งกวางเขาก็เลยนับถือกัน แต่ว่าคำว่า friend of Dorothy ถ้าในอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า friend of Mrs. King ก็คือความหมายเหมือนกันว่าเป็นเก้งหล่ออะไรอย่างงี้ก็คือเป็นโค้ดลับที่เอาไว้คุยกันนั่นเองนะจ๊ะคำต่อไป daddy พ่อจ๋า
เอ๊ะเมื่อกี้ฟ้าเรียกผมว่าไงนะ
ก็เรียกว่าพ่อไงคะ ฟ้าอยากมีพ่อ
คือจะบอกว่าจริงๆแสลงสมัยเนี้ยที่เราใช้กัน เราอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ศัพท์เทยป่ะแม่หนูก็ได้ยินตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือต้นตอมันอาจจะมาจากกลุ่มเทยที่เขาพูดกันแล้วบางทีมันก็เกิด mass เราได้ยินชะนีก็เอาไปพูดคนทั่วไปก็เอาไปพูดอะไรเงี้ยแต่ daddy เนี่ยก็ถือว่าเป็นศัพท์เทยเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าพ่อที่เป็นพ่อจริงๆจะหมายถึงว่า พ่อจ๋าอาจจะเป็นแบบเหมือนนับถือว่าเป็นพ่อแบบโอ้ยยั่วมากอยากได้เป็นพ่ออะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบอายุมากกว่าเราหน่อย เราก็จะเรียกพ่อจ๋าแบบน่ากินอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ box แปลว่าหำนั่นเองไม่ได้แปลว่ากล่องแต่อย่างใด หำกระจูนั่นเองก็คือ box <laughs> twink นะคะ twink แปลว่าเกย์ตัวเล็กๆตัวเล็กตัวน้อย ตุ้งติ้งนะคะ เกย์เขาก็จะมีหลายแบบ มีแบบพ่อจ๋า มีแบบหมี มีแบบตัวเล็ก ถ้าแบบว่าเกย์สาวหน้าใสตัวเล็กๆเขาจะเรียกว่าน้อง twink นะคะ twink ตัวเล็กตุ้งติ้งอะไรอย่างนี้ busted แปลว่าไม่สวยเละๆเทะๆเหมือนแบบว่าอีเนี่ยแต่งหน้าไม่สวย แต่งหน้าแบบไม่ blend สีบูดสีไม่สวยช้ำเลือดช้ำหนอง she look busted อีนี่มันแบบเละๆเทะๆว่ะมันไม่สวยอะจริงๆก็แปลว่ามันไม่สวยนั่นแหละ cake แปลว่าก้นค่ะ นั่นแหละก็เป็นแสลงไม่ได้แปลว่าเค้กขนมเค้กอย่างเดียวก็สามารถแปลว่าก้นได้ อย่างในเพลงของ Rihanna ใช่ไหม He want that cake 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 นั่นแหละ ก็แปลว่าแบบผู้ชายเนี่ยอยากได้ก้นฉันอะไรอย่างนี้ reek แปลว่าจิกกัดไม่ได้เชิงแบบว่าด่ากันสาดเสียเทเสียนะ แต่เหมือนเป็นแบบว่าจิกกัดกันเหมือนแบบบางทีเราก็จิกกัดเพื่อนพูดประชดประชันจิกกัดกันอาจจะกึ่งจริงบ้าง แต่ว่าก็อาจจะแซมขำๆบ้าง แต่ไม่ได้เชิงว่าด่ากันแบบว่าจะเป็นจะตายจะตบกัน แต่ก็แบบ I'm reading you หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบจิกกัดกัน shade แปลว่าพูดจาแดกดันนะคะ shade ที่แปลว่าร่มเงานั่นแหละ ก็คล้ายๆ read นั่นแหละ แต่ว่าหมายถึงพูดจากระทบกระทั่งแดกดันกันอะไรอย่างนี้นะคะคำสุดท้ายก็ได้ยินกันทั่วไป tea นะคะ tea ที่แปลว่าแบบจิบน้ำชานั่นแหละ แปลว่าดราม่าเลิศ เหมือนแบบเวลามีดราม่าอะไรแบบแม่ Spill the tea หน่อยนะ แบบว่ามันดราม่าอะไรกันบอกฉันหน่อยซิอะไรเงี้ยหรือว่า What's the tea โอ้มีดราม่าอะไรกันเหรอจ้าอะไรอย่างงี้คำพวกนี้ส่วนมากนะคะ จริงๆก็เป็นคำทั่วๆไปที่มันมีความหมายของมันเองอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีความหมายความหมายหนึ่งที่เป็นแสลงที่เขาเอาไว้ใช้กัน ก็เผื่อว่าเราไปได้ยินมาเราไปดูรายการนู้นรายการนี้เราไปดูวิดีโอคลิปนู้นคลิปนี้ เราก็จะได้เข้าใจมากขึ้น หรือว่าแบบคุยกับเพื่อนฝรั่งเราก็จะได้แบบถึงพริกถึงขิงมากขึ้น เพราะว่าศัพท์เทยสมัยนี้เนี่ยมันมีความ mass มากขึ้นเหมือนเวลาที่แบบบ้านเราใช้ปังมากพี่นัทอะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าศัพท์เทยมันก็ไม่ได้หมายความว่าใช้ได้เฉพาะเทยแต่อาจจะมีต้นตอมาจากว่ากลุ่มเทยเนี่ยเขาเป็นคนคิดคนเขาพูดขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นว่ามันติดหูคนก็เอาไปพูดต่ออะไรอย่างงี้นั่นเองมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไปพูดไม่ได้นะหรือว่าไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยคำนี้หนูก็ได้ยินตั้งนานแล้วแม่มันไม่เห็นจะศัพท์เทยตรงไหนนี่ก็ใช้คือมันก็คนอื่นก็ใช้ได้วันนี้ก็เอามาเมาท์มอยเล่าให้กันฟังนะคะ ถูกผิดตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเพิ่มเติมคำไหนที่รู้สึกว่าเลิศอะแม่หนูอยากเพิ่มเติมอันนี้อยากให้เพื่อนๆได้รู้ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ อุ้ยโอ้โห เนื้อแขนดิฉัน <laughs> นั่นแหละกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตานะคะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ติ้ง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 จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.